หวัดดีตอนแลงๆจ้า มื้อนี้ยายโสเข้าครัวเนาะจ้ะ อันยามมื้อแลงเนาะ <laughs> สิพามาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินจ้ะ เอายายโสคือนุ่งชุดสบายสบายแท้ว่าติว่า อยู่บ้านจ้ะ อยู่บ้านก็เลยนุ่งจังซี่ล่ะจ้ะ นุ่งเสื้อมากะแลงกะลอกกะแลงไปซั่นล่ะเนาะจ้ะ คันเฮาสินุ่งเสื้อแขนยาวคือจั่งไปทำงานนี่ก็ มันก็หนหวยเนาะจ้ะ หนหวยนี่ภาษาไทยก็สิอึดอัดนั่นแหละจ้ะ แปลว่าอึดอัดเนาะ อันภาษาลาวแปลว่าหนหวยจ้ะ <laughs> ยายโสสิพามาตำบักหุ่งกินข้าวเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งกันเลยจ้า อุปกรณ์เนาะจ้ะ อุปกรณ์ยายโสเตรียมมาไว้แล้ว สิตำบักหุ่งกินข้าวเนาะจ้ะ มีปลาดุกตัวหนึ่งกับบักหุ่งเนาะจ้ะเนาะ สิตำกุ้งใส่นำเนาะ กินซ้ำนี่แหละจ้ะ บ่ได้หรูหราหมาเห่าอีหยังดอกจ้ะ มาตำบักหุ่งจ้า โอ้ย ได้นั่งจังซี่ละมีแฮง มีแฮงจ้ะ อันพี่น้องรู้สึกคือกันบ่จ้ะ คันได้นั่งสาดนั่งอันนี้เนาะ อันมาอยู่เมืองนอกโดนนี้ มาดามท่านใดมาอยู่เมืองนอกโดนๆนี่เพิ่นก็สิคือจักนั่งสาดนั่งจังซี่คือจังยายโสบ่นอ โอ้ย ตำบักหุ่งกินกันจ้ะ ผักก็มีอีหยังก็กินอันนั้นล่ะเนาะจ้ะเนาะ ต้องไปหรูหราหมาเห่าดอกเนาะ ปลาแดก คิดพ้อไปอัน ไปไฮ่ไปนาตะกี้เนาะจ้ะเนาะ ตำบักหุ่งอัน ตำบักหุ่งอ่อนไหมจ้ะ ตำบักหุ่งอ่อนใส่ใบบักขาม ใบบักขามอ่อนไหมจ้ะ เคยกินบ่จ้ะ พี่น้องเคยกินบ่ พี่น้องผู้เพิ่นอยู่กรุงเทพฯกรุงไทย เพิ่นบ่รู้ดอกเนาะจ้ะ โอ้ย ที่สิเข้ม น้ำมะขามเปียกใส่จักหน่อย อันผู้เพิ่นอยู่กรุงเทพฯกรุงไทยเพิ่นบ่รู้จักดอกเนาะจ้ะ ชีวิตบ้านนอกเป็นจั่งใด ยายโสผ่านมาหมดแล้วจ้ะ ตำบักหุ่งอ่อน ใส่ใบบักขาม บักหุ่งมันกำลังเป็นหน่วยน้อยแหมจ้ะ บักหุ่งอัน บักหุ่งที่เพิ่นหยอดอัน ที่เพิ่นหยอดอยู่นำโพนแหมจ้ะ กินหลายปีได้จ้ะ ถ้าหยอดอยู่นำโพนเนาะ สมัยตะกี้วันต่อไปเพิ่นสิเอาบักหุ่งบักพริก บักพริกจั่งซี้ก็ได้กินเป็น 2-3 ปีพุ้นเด้จ้ะ บักพริกบักหุ่งเพิ่นก็หยอดเป็นนำโพน บักเขือบักอีหยังเนาะจ้ะเนาะ อันผู้ใดผู้เพิ่นเคยอยู่นำบ้านนอกเฮาเพิ่นก็สิรู้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าผู้เพิ่นอยู่กรุงเทพฯผู้อันนั้นเพิ่นก็บ่รู้จักดอกชีวิตแบบนี้เนาะจ้ะ แล้วไปตำบักหุ่งกินอยู่นำไฮ่นำนา หาบตั้งแต่ปลาแดกน้ำปลาไปเนาะจ้ะเนาะหาบแต่ปลาแดกน้ำปลาไป ผงชูรสไปจังซี่ก็แล้วแล้ว แซ่บแซ่บ เอายายโสใส่ผงชูรสไปพี่น้อง ท่านได้ใส่ได้เนาะ ใส่แล้วใส่อีกก็ได้ตัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายตัวเพิ่นว่า เอาเป็นอยู่จังใดกินจังใดก็เอาตามธรรมชาติดอกเนาะจ้ะบ่ต้องไปสร้างภาพสร้างคือมันเด้อ อยู่จังใดก็กินจังซั่นล่ะ เคยกินจังใดก็กินจังซั่นล่ะ แต่ว่าคันหมู่แฟนหมู่อันนั้นยายโสมาหลายๆยายโสก็บ่ค่อยสิเฮ็ดจังซี่ดอกจ้ะ ย้านเขาเจ้าตื่นเนาะจ้ะเนาะ ยายโสก็นั่งโต๊ะนั่งหยังกินอยู่อันนี้แฟนไปทำงาน แต่ว่าคันแฟนยายโสอยู่ผู้เดียวยายโสก็เฮ็ดอยู่แบบนี้ แน่ว่าสิตำกุ้งใส่ก็ลืมโอ้ยหามเลย กินกับเอาก็ได้ดอกซะนะ เฒ่าแล้วก็เฒ่าเลยเนาะ มึงดูว่าสิตำกุ้งใส่เนาะ ข้าแต่เว้าเนาะจ้ะ เอากินกับเอาเนาะจ้ะ เออ จะเป็นนาย อันบาทละ5 บาทเนาะจ้ะบาทละ5 บาทบาทละ3 บาท3 บาทนั่นเล็กน้อย ผู้ใหญ่บาทละ5 บาทตะกี้บาทละ5 บาทแล้วบัดนี้เมื่อขึ้นเป็นบาทละ10 บาทได้จ้ะ อันหนังอันเป็นโฆษณาเพิ่นอ้อมบ้านเนาะจ้ะเนาะเพิ่นยังว่าดอก อันเลี้ยงอีหยังเลี้ยงอีหยังเนี่ยลูกสาวกำนันอีหยังเพิ่นยังว่าดอกเนาะแต่กินเนาะจ้ะเนาะดังๆเด้สรพงษ์จารุณีแต่กินเนาะ นำแสดงโดยสรพงษ์อีหยังเพิ่นยังว่าดอกเนาะจ้ะ สมบัติอีหยังมันโฆษณาไปเนาะจ้ะเนาะ หัวใจนี่เต้นตึ๊บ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 พุ่นละจ้ะ ดีใจแฮงเลยเบิ่งหนัง ช่วงนั้นบ่ได้คิดอีหยังบ่ได้มีปัญหาอีหยังจ้ะแม่นที่ทุกข์ก็มีความสุขนะจ้ะ ช่วง ทุกมื้อนี่ก็ มีแต่อดีตแหละจ้ะเว้าได้อยู่แต่ว่ามันก็ย้อนกลับขึ้นไปบ่ได้แล้วเนาะจ้ะเนาะ มันก็เป็นอดีตเป็นแบบที่ว่า เฮามาไกลแล้วจังซี่เนาะจ้ะเนาะ ชีวิตเฮามาไกลแล้วแล้วบัดที่นี่ อิหยังก็เทคโนโลยีนะ ก็มาไกลแล้วจังซี่บ่แม่นมาแต่เฮาได้จากไกลเทคโนโลยีก็ไกลแล้วอิหยังก็ทันสมัยหมดแล้ว หนังล้อมผ้าก็บ่มีอีกแล้ว เนาะจ้ะ มีก็ไปเบิ่งซีรีส์อีหยังอยู่ในห้างในหยังพุ่นล่ะบัดนี้หนังโรงหนังอัน โรงหนังจังซี่ก็ในห้างนะจ๊ะ เจ้าเบิ่งโทรทัศน์เบิ่งอีหยังเนาะซุมื้อนี้เนาะ ก็เริ่มให้ว่าเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อย่าคิดว่ามันสิย้อนไปของเก่าได้เด้อจ้ะอีหยังนี่ก็มีแต่สิเปลี่ยนไปหน้าเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ แต่กี้โรคโควิดแต่กี้มันบ่มีเนาะจ้ะเนาะ มันมาแต่ไสพี่น้องว่าโรคโควิดน่ะ แต่กี้ก็บ่เห็นมันมีบ่เห็นอีหยังโควิดอีหยัง แต่คนหมดเดือดร้อนหมดทั่วโลก แต่โสว่าสิกลับไทยก็บ่ได้กลับ กลับบ่ทันได้กลับอยู่ เดี๋ยวนี้เป็นจังไดน้อจ้ะทางเมืองไทยน่ะติดหลายบ่จ้ะหรือว่าจังได ยายโสยังว่าสิไปปลายปีเนาะจ้ะเนาะอยู่ดีมีแฮงเนาะ ปลายปีนี้ล่ะจ้ะ คิดฮอด ลูกฮอดเต้าก็โทรหากันเอา โทรหามันก็บ่คือไปหากันนี่เนาะจ้ะเนาะ ผู้ลางคนกับพ่อกับแม่เป็นอีหยังไปก็ไปยากยากจ้ะ ไปก็ไปกักตัวกักหยังอีกเพิ่นก็บ่ได้อนุโลมให้เนาะจ้ะเนาะช่วงเป็นใหม่ๆหั่นเนาะ บางคนก็พ่อเสียแม่เสียโอ้ยเห็นใจกัน มาอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้ มาตามหาฝันกันเนาะจ้ะก็มาเพื่ออนาคตก็มา จักสิว่าจั่งใดอยู่บ้านเฮาก็หากินยากคือว่านั่นล่ะ เอาละจ้าคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ ยายโสพาตำบักหุ่งกินข้าวนะจ๊ะ ทักทายนะจ๊ะ กินฮอดนะจ๊ะ มันมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า